ดูในคอมเมนต์ดิเปลี่ยนหัวหน้าเผ่าได้แล้วครับเปลี่ยนหัวหน้าเผ่าได้โอ้มาแรง
โอ้โห โอ้โห ผมซึ้งใจมากนะคนอีสานนี่คือแบบผมไม่รู้ว่ามันเข้าถึงวิถีขนาดนั้นต้องขอบคุณชาวอีสานแล้วจะไม่ลืมวิถีอีสานเลยครับวันนี้ก็ขอขอบคุณจากจริงใจ
อ่า อ่า อ๋อ มีใครมาเยี่ยมเราไว้เฮ้ย
สวัสดีครับ
อ้าวเฮ้ย
เอ้ากูต้อนรับถึงหน้าออฟฟิศเลยนะวันนี้
ท่านประธานเจซีตอนนี้คุณแบบดังเกินหน้าเกินตาใหญ่แล้วนะเนี่ย
ผมมาสวัสดีปีใหม่คุณก่อนนะ เออสวัสดีปีใหม่คุณก่อน้นะ
โอ ขอบคุณมากมากครับพฤติกรรมเหี้ยๆของมึงตอนนี้โด่งดังไปทั่วประเทศไทยแล้วเนี่ย
โอ้โหผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าตั้งแต่ทำธุรกิจมาเนี่ยว่าการแดกเหล้าเนี่ยมีประโยชน์ที่สุดเลย ผมเนี่ยนะต้องขอบคุณพี่ว่าตั้งแต่วันที่ไปราชบุรีเนี่ย
เออ
เราข่าวที่เปลี่ยนชีวิตผมเลย
ใช่
เมื่อวานเมื่อวานไปกินร้านพี่เพชรมาซินโดเซกิ
เออ
นั่งนั่งกินอยู่พี่ครับขออนุญาตถ่ายรูปด้วยครับ
ตกใจ
สามคนถามถ่ายเรื่องอะไรผมไม่ได้โอ้พี่นี่สุดยอดเลยท่านประธานสี่สิบดีกรีโอ้
เออ ตรรกะของพวกมึงคืออะไรพี่ไม่เข้าใจจริงๆกูไม่เข้าใจจริงๆใช่
โอ้โห ทำตัวดีทับตาย แดกเหล้าก็มีประโยชน์วันนี้แหละ
กูอยู่ในวงการมา ยี่สิบ ปีไปนั่งกินเหล้ามาที่เอ็มคอเทียมีแต่คนขอถ่ายรูปมันนะไม่ถ่ายรูปกูแล้วดูในคอมเมนต์ดิเปลี่ยนหัวหน้าเผ่าได้แล้วครับเปลี่ยนหัวหน้าเผ่าได้โอ้มาแรง
ครับ ครับ โอ้โห โอ้โห ไม่แต่ผมซึ้งใจมากนะคนอีสานนี่คือแบบผมไม่รู้ว่ามันเข้าถึงวิถีขนาดนั้นต้องขอบคุณชาวอีสานแล้วจะไม่ลืมพิถีอ่าวิถีอีสานเลย
อ่า อ่า
แล้วทั้งประเทศตอนนี้ผมขอบคุณมากที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี ผมสนับสนุนผมมากนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณจากจริงใจสุดยอดสุดยอด
ครับ อ๋อตอนนี้เปิดเพจแล้วนะครับเอ่อท่านประธานเจซีเพิ่งจะเปิดเพจได้ประมาณสามนี่แล้วก็ฝากไป
ครับ ครับ
ถล่มไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยน่าจะมีคอนเทนต์แบบ
ครับ
เหี้ยๆแหละไม่ใช่คอนเทนต์เดียวพูดตรงๆนะไม่น่าจะมีคอนเทนต์ดีๆหรอก
นะครับแล้วก็ติดตามด้วยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงในคลิปนะครับ
โอเคเดี๋ยวขอบคุณมากครับพี่มากกี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
เอาเลยครับเอาไปเลยครับ ขอให้ สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับฝากติดตามด้วยครับ
ครับ